สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารที่ 8 แล้วนะครับ8เลขราหูนะครับวันนี้เรื่องของฤกษ์งามยามดี ไม่รู้ว่าจะตื่นทันกันหรือเปล่านะฮะฟังทันหรือเปล่านะครับคือมันเริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนนะครับคือเที่ยงคืนของคืนวันจันทร์นี่แหละนะฮะจนถึง6โมงเช้า ของวันอังคารนะฮะก็ต้องบอกเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่ฟังของวันอังคารก็ไม่ทันแล้วนะครับใครตื่นตอนเช้ามาฟังนะครับก่อนเลขหลัง6โมงก็ไม่ทันนะครับคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับเรื่องของการเอาของเข้าบ้านเรื่องเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะครับนั่งสมาธิแล้วก็ ค้าขายโอ้ค้าขายบางคนจะถ้าขายอาหารตอนเช้าอะไรก็ยังพอมีนะก็โอเคนะครับแล้วก็เรื่องของการสมัครงานประมาณนี้ก็ได้ครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นนั้น ของการปลูกตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนนะฮะถึง6โมงเช้าเนี่ยมันก็จะเจริญรุ่งเรืองเรื่องงอกงามดีพันธุ์ดีประมาณนี้นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของเอาวันนี้คลิปนี้นะครับเรื่องของไกด์ดวงชะตานะครับก็ใครที่อยากทราบดวงชะตานะครับของเราเองนะของ อัดสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่7ถึงวันที่13นะประมาณนี้นะครับก็ลองดูได้ว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องระวังมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมีเรื่องอะไรที่เราสามารถดูเพื่อไปบอกลูกเราแล้วก็ดูแทนคุณพ่อคุณแม่ดูแทนแฟนเราก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่า สัปดาห์นี้เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภเราเป็นอย่างไรหรือว่าดวงของคนที่อยู่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูถึงท่านที่อยู่ในสววัยสวประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคมาดูเรื่องของเลขมงคลกันบ้างนะครับมีดังนี้ครับ เลขแรกนะครับคือเลข5นะครับเลขต่อมาคือเลข7นะครับเลขต่อมาคือเลข6นะครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข0ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับในช่วงนี้คือเลข2นะครับสีที่ถูกโฉลกครับวันนี้สีแรกคือสีส้มนะฮะสีที่2คือน้ำตาลนะครับสีที่3ครับคือสีแดงนะครับแล้วก็สีสุดท้ายครับคือสีม่วงนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนิดนึงนะคือสีเหลืองนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ ใครที่ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องของเงินทองกันนิดนึงนะช่วงนี้เงินทองมันจะเริ่มมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่หนักขึ้นช่วงสัปดาห์นี้ครับดาวเกี่ยวกับเงินทองมันเริ่มสตาร์ทอีกครั้งครับสตาร์ทในการใช้จ่ายนะครับมันจะเริ่มหมุนเงินหนักขึ้นเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับในบ้านวางแผนการใช้จ่ายแล้วก็วางแผนการซื้อของที่พอจะมีราคาสูงๆหน่อยนะครับก็คิดเยอะขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ ต่อมานะ นี่ผมไปเจอของกินอร่อยมาอีกแล้วนะฮะไปลอง test นะมาอีกแล้วโดยคำวันก่อนให้ดูนะครับไม่ได้สปอนเซอร์หรอกแต่ว่าผมชอบ test อะไรที่มันอร่อยๆนะครับก็ ไปเจอน้ำเก๊กฮวยอร่อยนะแต่วันนี้มีเนี่ยใครที่ทานได้นะเพราะไม่ใช่ทุกคนก็ทานได้หรอกน้ำตะไคร้ผสมขิงและใบเตยนึกออกไหมครับบางคนตะไคร้กลิ่นฉุนขิงไปใหญ่เลยใบเตยพอไหวนะครับเพราะนั้นรวมกันนะตะไคร้ขิงใบเตยใครที่แบบชอบแบบสายสมุนไพรนะผมว่ามันหอมดีนะครับมันหอมดีกลิ่นมันก็หอมหอมดีนะครับมันไม่หวานมากเกินนะแต่ว่ามันก็มีกลิ่นตะไคร้หอมๆนะครับมันก็อย่างน้อยก็ ไม่รู้นะผมว่ามันก็ยังโอเคกว่าน้ำอัดลมนะฮะถ้าเทียบในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนาะแต่ว่าความอร่อยก็อีกแบบหนึ่งแล้วกันนะก็แนะนำนะครับก็ทานได้นะอันนี้ก็ ทานอยู่นะครับประมาณนี้ก็ลองผมชอบลองพวกน้ำอะไรใหม่ๆนะแล้วก็อันไหนที่โอเคก็มาฟังอะไรไม่โอเคก็เอามาให้ดู วันก่อนดูหนังหนังเรื่องร่างทรงใครเคยดูยังนะฮะหลายคนคงดูแล้วนะเพราะว่าเข้าโรงนะครับเข้าโรงเมื่อปีที่แล้วผมไม่ได้ดูหรอกเพราะว่ามันยุ่งๆครับก็เลยมาดูทาง Netflix นะครับก็ดูแล้ว มันแล้วดูเสร็จแล้วก็มาดูคอมเมนต์ก็คือดูกระแสมันเป็น2กระแสเลยสังเกตไหมหนังบางเรื่องนะฮะคือให้คะแนนแบบ10 กับ1หรือไม่ก็9กับ2ประมาณนี้ครับคือมันไม่ค่อยมี5ตรงกลางเลยคือชอบกับไม่ชอบเลยนะหนังเรื่องนี้นะครับแปลกดีมันเป็นผู้กำกับของคนไทยนะครับก็ร่วมกับคนเกาหลีนะครับของไทยคือคุณโต้งบรรจงใครที่เคยหนังดูเรื่องชัตเตอร์นะฮะนั่นแหละนะครับ เรื่องแจ้งเกิดกันเลยนะแล้วก็นาฮงจินนะครับคือใครที่ดูหนังเกาหลีผู้กำกับนาฮงจินนะครับแกกำกับเรื่อง The Wailing สนุกนะครับเป็นหนังลึกลับคล้ายๆกันเลยเพราะฉะนั้นเขาเอามารวมกันนะครับเป็นเลยกลายเป็นหนังความเชื่อนะฮะในถิ่นอีสานเรื่องของร่างทรงนะครับผมก็ดู มันมีแบบชอบไม่ชอบเลยนะครับไม่ใช่ว่า จะกลางๆไม่ค่อยมีประมาณนี้คือบางคนมันจะเป็นหนังผีแนวใหม่นะครับมันคือมีความเป็นไทยนะครับแล้วก็บางมุมก็เป็นเกาหลีมาผสมกันเฉยเลยนะแล้วก็มีบางมุมนะครับเป็นเหมือนหนัง Exorcist เลยนะฮะของฝรั่งเข้ามาด้วยมันก็เลยกลายเป็นกลมกล่อมในมุมของแปลกใหม่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะใครที่แบบรู้สึกมันมั่วจังเลยก็จะให้คะแนน1คะแนนถ้าใครที่มันแปลกใหม่ มีอะไรที่มันน่าสนใจดีก็ให้9หรือ10คะแนนไปแบบนี้เลยนะลองดูนะก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเรามาดูดวงนะฮะ12ราศีกันต่อครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนนะฮะเริ่มที่เมษนะครับในวันนี้นะครับกิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะเรียกว่ามีภารกิจต่างๆนานาแล้วก็หวังผลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินแล้วก็เรื่องความรักด้วยนะฮะเรื่องของงานเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีอะไรให้รีบทำนะครับดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับในช่วงนี้อยู่ในเรือนเขาเรียกว่าบ้านของดาวพฤหัสนะครับอยู่ในภพสุภะด้วยนะฮะและอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะครับจริงๆดาวพระศุกร์กับดาวอังคารหรือดาวประจำตัวนะครับมันเป็นคู่มิตรหรือว่ามันเสริมกันนะครับมันเสริมทำให้มี คนช่วยเหลือมันเสริมทำให้มีพลังในการที่จะทำงานในการที่จะแก้ปัญหาในการที่จะ เรียกว่าปั๊มตัวเองขึ้นมานะครับฉะนั้นวันนี้หวังผลเรื่องงานพอได้อยู่นะอุปสรรคต่างๆนานานะครับในช่วงวันนี้คือเรื่องของเอกสารเรื่องการนัดหมายแล้วก็เรื่องของตัวเลขนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆยังพอที่จะแก้ได้แล้วก็ช่วงนี้ถ้าสมมติเหนื่อยท้อล้านะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะครับถ้าไม่ค่อยแบบสบายกายใจนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็หายแล้วนะฮะคือมันจบได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะสร้างกำลังใจได้ด้วยตัวเองนะครับหรือว่าเราจะอยู่กับคนที่เรารักคุยกับคนที่เราผูกพันอะไรก็ตามนะครับมันจะสร้างกำลังใจให้เยอะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับเรียกว่าตัวช่วยยังพอมีเนาะแล้วก็เรื่องของ การเงินนะวันนี้นะครับเรียกว่าดาวการเงินค่าใช้จ่ายนะครับมันเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวช่วงหลังนะครับมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเยอะขึ้นนะเรื่องส่วนตัวนี้คืออาจจะซื้อของที่เราอยากได้ของส่วนตัว ทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองนะครับอาจจะเป็นดูแลอวัยวะภายในภายนอกนะครับหรือว่าอะไรที่มันเสริมตัวเองนะครับอย่างที่3คือเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ในการทำงานนะครับหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานมันค่าใช้จ่ายก็ยังจุกจิกอยู่แต่ว่ายังพอที่จะหมุนเงินได้อยู่นะไม่ต้องกังวลนะครับค่าใช้จ่ายที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้คือการเรียกว่าหลุดหลงลืมนะครับหรือว่าซื้อของแล้วได้ของที่มีตำหนิเพราะนั้นก็เช็ค ข้าวของดีๆนะแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะ คนโสดคนที่ไม่โสดครับทั้ง2สถานะเลยครับความรักวันนี้ถือว่าช่วงนี้ดีนะผมยังมองว่าการใกล้ชิดมันมากขึ้นนะครับไม่ว่าใกล้ชิดทางกายใกล้ชิดทางใจนะครับเพราะว่าดาวคู่ครองกับดาวตัวเองตอนนี้มันอยู่ประกบกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ เรียกว่ารังเลนะครับว่าบางคนมีคู่หลายคนนะหรือว่าคนคบหลายคนอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วช่วงนี้เราผูกพันนะครับอยู่กับใครหรือว่ามีความใกล้ชิดกับใครนะครับแนวโน้มเนี่ยคนนั้นแหละคือคู่นะเพราะว่าช่วงนี้ดาวตัวเรากับดาวภพปัตนินะครับคืออยู่ช่วงนี้อยู่คู่กันแล้วก็อยู่ในภพสุภะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็พอที่จะตัดสินนะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ต่อมาถ้ามีเรื่องปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากระจุกกระจิกกันนะครับช่วงนี้ก็จะคุยกันได้เนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้เหนื่อยพิเศษนะมันมีอะไรที่ต้องคิดต้องทำต้องแก้ปัญหาคือมันจะเพลียง่ายแล้วก็ช่วงนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบนะครับมันเรียกว่าทางเดินหายใจช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเหนื่อยง่ายเพลียง่ายดูเรื่องของปอดนิดนึงเนาะแล้วก็ดูเรื่องของ อาหารการกินที่ก่อให้เกิดโรคนะครับเป็นต้องระมัดระวังด้วยส่วนคนที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้นะครับปวดตาตาเจ็บตาอักเสบหรือว่ามึนศีรษะนะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่เดี๋ยวก็หายครับไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ช่วงนี้ออกกำลังกายต้องเบาๆนิดนึงนะครับเอาแบบลด step หรือว่าปกติออก 100% ช่วงนี้ออกสัก80 หรือ 70นะครับเพื่อที่จะทำให้ออกกำลังกายได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ให้เหนื่อยเกินนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภนะฮะ ราศีนี้เป็นราศีที่มีโอกาสนะครับในช่วงวันนี้เนาะมีเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะครับไม่ใช่เรื่องบางทีก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกบางทีเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะฮะแต่ว่ามันมีโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมงานโปรแกรมภารกิจหรือว่าโปรแกรมใน สิ่งที่เราต้องทำวันนี้นะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นอย่าประมาทนะสมมติว่าเรามีภารกิจสำคัญสำคัญนะครับมันจะอาจจะมีงานเร่งงานด่วนมีงานแทรกเข้ามาเลยทำให้ภารกิจหลักๆเรานะครับถูกกระทบนะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้ด้วยแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางปุบปับฉับพลันด้วยนะครับหรือว่า เปลี่ยนเส้นทางการเดินทางในช่วงวันนี้นะรวมไปถึงครับอีกอย่างครับในช่วงนี้จะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับหรือว่าได้คุยกับคนที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้คุยหรือว่าปกติเราก็ไม่ได้คุยกับคน ลักษณะแบบนี้คุยกับคนแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับคือช่วงนี้การสังคมนะครับช่วงนี้มันจะมีอะไรผันผวนนิดนึงแล้วกันแต่ก็ไม่มีอะไรซีเรียสครับบอกให้ฟังว่ามันเจออะไรแบบนี้จะได้เตรียมความพร้อมส่วนตัวแล้วก็ล่วงหน้าไว้ด้วยเนาะแล้วก็ประการต่อมาถ้าใครลงทุนนะครับในช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงครับมันยังไม่นิ่งนะครับข้อมูลต่างๆนานามันยังไม่พร้อม 100% นะครับคิดหน้าคิดหลังเยอะๆแล้วกันเนาะแล้วก็ เรื่องการเงินนะฮะค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของในบ้านเรื่องของการกินครับหลักๆเลยนะแล้วก็ช่วงนี้มันมีลาภปากนะครับอาจจะได้ทานอะไรที่แบบถูกใจนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ท่านที่อยู่เรื่องของความรักบ้างนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดเลยนะฮะวันนี้ความรักก็ถือว่าช่วงนี้หนึ่งระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายผมก็ยังเตือนย้ำบ่อยนะฮะช่วงหลังนี่แฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือไม่ก็ไม่ค่อยสบายนี่สบายตัวไม่ค่อยสบายกายใจอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแลกันและกันให้มากๆแล้วกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของอาจจะมีเหตุให้ห่างๆกันนะครับห่างไม่ห่างกายก็ห่างใจนะครับหรือว่าอาจจะมีเหตุให้มีภารกิจนะครับยุ่งๆกันทั้งคู่ฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าแฟนเรานะครับทำไมไม่มาใกล้ชิดทำไมไม่เหมือนเดิมทำไมไม่หวานทำไมคือประมาณนี้อย่าคิดมากแล้วกันกันนี่เองนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้หนึ่งครับมีเรื่องของการความดันขึ้นครับปวดหัวเวียนศีรษะแล้วก็เหมือนกับมึนๆหัวนะครับแล้วก็เจ็บคอส่วนท่านที่ในวัยสวครับวันนี้คือเรื่องของการปวดหลังคอบ่าไหล่ และปวดก็เรียกว่าก้นกบนะครับใครที่มีลูกหลานนะครับบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะมีความสุขในการที่อยู่ใกล้นะแล้วก็มีคนมาขอความช่วยเหลือด้วยนะครับของเราเองนะฮะแล้วก็มีดวงที่จำเป็นต้องไปช่วยเหลือใครด้วยนะครับช่วงนี้ใจมันสับสนนะครับมีความร้อนรนอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหรือกังวลนะครับฉะนั้นหลักๆมันอาจจะเป็นเรื่องของเงินเนาะแล้วก็หลักๆอีกอย่างคือเรื่องของปัญหาที่มันยังแก้ไม่จบนะครับช่วงนี้ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะครับมันอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะอาจจะยังใช้เวลานิดนึงหรือว่าช่วงนี้คงต้องดูแลตัวเองมากๆแล้วก็อย่าเสี่ยงแล้วก็รัดกุมนะครับในการตัดสินใจให้มากๆด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับผู้ที่เกิดในราศีคนคู่นะฮะช่วงนี้คนคู่เนี่ยเหมือนกับมีเซนส์นะฮะช่วงนี้รู้สึกว่าความสัมผัสที่6ประมาณนี้ครับแม่นยำมีดวงถ้าสมมติรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะฮะสมมติตื่นเช้ามามันไม่ค่อยวันนี้มันรู้สึกไม่ค่อยสบายกายใจมันคงต้องเจออะไรสักอย่างเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอจริงๆฉะนั้นช่วงนี้มีความแม่นยำในความรู้สึกพี่น้องเวลาที่เรารู้สึกอะไรในช่วงวันนี้นะครับแล้วสมมติว่าแบบยกตัวอย่างเราจะเดินทางเส้นไหนดีนะครับวันนี้ไปออกทางซ้ายหรือออกทางขวาไปที่ทำงานดีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วความรู้สึกเราไม่อยากไปขวาเลยนะครับแต่ปกติเราไปขวา เรารู้นี่รู้สึกว่าซ้ายปลอดภัยกว่าก็ให้ไปซ้ายคือใช้ความรู้สึกนะครับในการเลือกบางทีมันก็แม่นยำกว่าข้อมูลหรือว่าความเคยชินนะเพราะฉะนั้นให้เลือกแบบนี้นะครับช่วงนี้รู้สึกแบบไหน ตามใจความรู้สึกได้นะครับแล้วก็เรื่องของการงาน ระวังเรื่องคนนะครับคนทำให้งานมันยุ่งวุ่นวายคนทำให้รู้สึกหลายๆอย่างมันสับสนนะครับฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องของคนด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับช่วงนี้หมุนเงินติ้วติ้วติ้วเลยเหมือนค่าใช้จ่ายทั้งตัวเราและคนในครอบครัวเราแล้วก็มีหนี้สินบางส่วนรวมไปถึงเรื่องของอยากซื้อของบางสิ่งไม่ให้ตัวเองก็ให้กับคนที่รักประมาณนะครับก็ถือว่าสามารถจะหมุนแล้วก็ซื้อบางส่วนได้แล้วกันนะครับแต่ว่าจะแบบซื้อหรือว่าใช้ของใช้เงินแพงๆเยอะๆครับก็ต้อง save ด้วยนะครับระยะนี้ข้อดีอย่างนะฮะผมว่าใครที่แบบตั้งใจ จะไปไหนมาไหนหรือว่าจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครยังพอได้อยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้มีมุมดาวความรักนะช่วงนี้มันมาอะไรใหม่ๆแสดงว่าอาจจะเจอคนรู้ความรู้สึกคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่ารู้สึกดีอะไรกับใครเพิ่มเติมเข้ามานะครับฉะนั้นก็ต้องถ้าโสดก็โอเคแหละแต่ถ้าไม่โสดก็ต้องระวังกายใจด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกเหงาๆช่วงนี้รู้สึกว่ามันเหมือนโดดเดี่ยวนะฮะฉะนั้นเราก็อยู่ตัวคนเดียวหรือว่าถ้าใครที่แบบมีคู่มีแฟนนะครับช่วงนี้ก็พยายามทำอะไรอยู่ในลู่ในทางเนาะอย่าทำอะไรมันซิกแซกนะครับแล้วก็ระมัดระวังความแตกด้วยถ้าใครที่แบบมีอะไรที่มันซิกแซกเร้นลับซ่อนเร้นอยู่นะครับมันก็ต้องเตือนไว้ก่อนแล้วก็ความรักอย่างคนที่มีคู่มีแฟนนะครับระยะนี้แฟนอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขาเขาก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะครับก็อย่าไปซีเรียสเนาะบางทีมันก็มีบ้างแหละมันก็ เป็นช่วงๆเนาะบางคนมันจะตัวติดกันมันต้องโกนะฮะมันก็กระไรอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่วันนี้อาจจะเหงาๆบ้างหาอะไรสนุกๆทำนะบางคนแบบรอความเงียบเหงาๆหรือว่ารอไม่ต้องตัวติดกันมานานแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วกันนะวันนี้นะครับทำอะไรเพื่อตัวเองเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับหนึ่งเรื่องของร้อนในเจ็บคออย่างที่2ครับมีเรื่องของกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะวันนี้ปวดคอปวดต้นคอนะครับแล้วก็ปวดบ่านะครับมันตึงๆนะฮะมันตึงๆอาจจะเหมือนกับคนที่ขาดกาแฟนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทานกาแฟมันโอ้ยหนืดง่วงประมาณนี้นะก็เนี่ยนะครับต้องระมัดระวังร่างกายส่วนนี้ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างครับที่อยู่ในวัยสวมีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาด้วยนะครับโอเคเนาะมาดูบทสรุปบ้างนะครับคนราศีเมษนะครับระยะนี้นะคนราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่เราอยากทำแล้วก็สนุกกับการงานมากขึ้นแล้วก็เรื่องความรักก็เรียกว่าประสานงานไม่ใช่ประสานงานนะไม่ใช่ประสานงานทำอะไรร่วมกันนะครับคนที่เรารักช่วงนี้ผมว่ามุมดาวมันมีความหวังนะครับบางอย่างใหม่ๆก็สามารถที่จะพอคาดหวังได้นะแล้วก็อย่างครับตอนนี้ดาวประจำตัวกับดาวคู่ครองนะครับมันอยู่ด้วยกันแล้วก็มันอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสก็เรียกว่ามันก็มี ความคืบหน้านะครับในการสมมติเราโสดอยู่แล้วจะจีบใครมันก็โอเคความสัมพันธ์ก็ลึกซึ้งขึ้นส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ใช่ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะฮะเพียงแต่ว่าถ้าสมมติทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันอยู่หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ประสานนะครับความไม่เข้าใจระหว่างกันได้ดีขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องเสน่ห์นะครับคนราศีเมษวันนี้เสื้อผ้าเนาะสีเข้มๆครับเน้นความเข้มเข้าไปแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยแล้วก็แต่งหน้าวันนี้ก็แต่งแบบเข้มๆนิดนึงนะครับแต่งเข้มแบบมีเข้มแบบเซ็กซี่เข้มแบบ ดูภูมิฐานหรือว่าเข้มแบบดูน่ารักประมาณนะก็ผมว่าวันนี้เน้นแบบเข้มแบบน่ารักนะฮะ แต่งกันได้ปะเนี่ยผมก็ว่ากันเป็นตามดาวนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะ ต้อง วายสักอย่างนะเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับเรื่องของมีคนถามเรื่องแต่งหน้าเยอะเลยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับวันนี้ครับเสน่ห์ของราศีพฤษภครับวันนี้เรื่องของเสื้อผ้าครับวันนี้สีสว่างสว่างสดใสเข้าไว้นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าแต่งหน้านะก็แต่งแบบ ไบรท์โปร่งๆสว่างสว่างประมาณครับจะดึงดูด บางทีดึงดูดคนรอบข้างที่คุยด้วยสมมติคุณไปขายงานนะฮะบางทีเราก็ต้องใช้ เสื้อผ้าหน้าผมหน้าตาหรือว่าเสียงแล้วก็สเต็ปการพูดคุยและข้อมูลเพราะฉะนั้นต้องใช้หลายๆอย่างมาประกอบเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะฮะวันนี้ถ้าแต่งหน้าก็แต่งแบบสว่างๆแล้วกันนะแล้วก็จริงๆมันจำเป็นเนาะบางทีในการคุยให้ใครแบบเชื่อถือเรานะครับมันก็เกี่ยวกับลุคเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าตานะครับแล้วก็ความเป็นมงคลด้วยนะครับโอเคแล้วก็วันนี้บทสรุปเรื่องของการงานไม่มีอะไรที่มันยากเกินกว่าที่เราจะทำได้เกินกว่าที่เราจะแก้ได้ เอ๊ะเกินกว่าที่เราจะแก้ไม่ได้ประมาณนี้นะก็คือแก้ได้แหละนะโอ้โหจะเล่นคำทำไมเนี่ยก็วันนี้ถ้ามีปัญหาก็แก้ได้แค่นี้เองแล้วก็ ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันมี เปลี่ยนแปลงแผนงานเปลี่ยนแปลงอะไรปุบปับฉับพลันนิดนึงก็เตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับวันนี้เรื่องของเสน่ห์ของราศีเมถุนนะครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสว่างสดใสใช้สีมงคลได้ยิ่งดีแล้วก็วันนี้แต่งหน้าก็แต่งแบบสว่างสว่างโปร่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 งแบบดูออร่าผ่องๆขึ้นมาประมาณนี้ครับหรือว่าเขาเรียกแต่งหน้าอมชมพูป่องๆผ่องๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของบทสรุปนะครับหน้าที่การงานวันนี้ก็เอาจริงๆก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ระวังเรื่องของผู้ใหญ่คนใกล้ตัวจะตำหนิเราหรือว่าคาดหวังอะไรกับเราเยอะเราก็ทำได้ไม่เต็มที่ในสิ่งที่เขาคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่ากดดันตัวเองแล้วกันนะโอเคนะครับจบแล้วขอบคุณที่ติดตามนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวใครที่ฟังคลิปนี้ก็ขอให้กลางคืนนะฮะนอนหลับสบายนอนหลับฝันดีนะครับจริงๆจำเป็นมากนะนอนหลับสบายหลับฝันดีนะครับเพราะว่าถ้าหลับไม่สบายหลับไม่ฝันดีนี่วันรุ่งขึ้นมันแย่ทั้งวันเลยเคยไหมประมาณนี้นะฮะรู้ว่ามันหนืดมันเหนื่อยประมาณนี้ฮะส่วนที่ฟังคลิปนี้ช่วงนะฮะวันอังคารนะครับก็ขอให้ทำสิ่งใดสิ่งต่างๆนั้นขอให้สำเร็จนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ